สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวไส้ไก่ทอด ไส้ไก่ทอดเนี่ยมีขายอยู่ที่เนี่ยอันนี้ห้าสิบบาทนะครับ อยู่ที่ร้านบ้านนาพาเพลิน กลางทุ่งนาเลยครับ ผมมาเลาะหากินตำบักหุ่งครับผม ก็เลยมา รีวิวไส้ไก่ทอดนะครับให้ เอฟ ซี ได้ อยากกินด้วยนะครับ กินดู อืม อืม ใช้ได้ รสชาติดี อืม กินกับข้าวเหนียวเนี่ยอืมคักขนาด อืม เป็นไง แซ่บ อืม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไส้ไก่ทอด อืมอร่อยมาก